สวัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะมาบอกวิธีทำส้าผักเนอะ ส้าตังเหนือเฮานะ เนี่ย เราจะเอาน้ำกะปิ น้ำฮ้าต้มเนาะ บางคนถ้าเปิ้นมักป๋าเปิ้นจะใส่ป๋าลงไปเนอะ เดี๋ยวเราจะตำน้ำพริก พริกเนี่ยเราจะเอามาจี่เนาะ พริกหนุ่ม หอมเนาะ เอามาจี่แล้วเราก็จะตำ ตำแล้วก็เอา ถ้ามีป๋าเอาป๋าตำไปไปคล้ายๆน้ำพริกป๋าเนาะ แล้วก็จะมีผักส้าเนาะ เราต้มน้ำให้มันเย็นเนี่ยเนี่ยน้ำพริกนี่ก็มีเนี่ย มีพริกหนุ่ม มีหอมเตียม มีเกลือน้อยเนาะ ไปใส่นักเนอะ เราใส่กะปิฮ้าไปแล้วนะเนี่ยใส่ถั่วเน่าแคบเนี่ยให้มันหอม ส้าผัก ส้าตังเหนือเราผักหลายๆอย่างเนอะ ผักนี่ป้าจะใส่ไว้ละ ใส่ย่อยๆ ผักกาดน้อย ผักข้าวตองเนาะ ถ้ามีนะ แล้วก็ผักขี้ติ้ว ถ้ามีผักขี้ติ้วป่านะมันหอมเนอะ แต่หน้านี้มันบ่ค่อยมีเนาะ มันบ่มีเราก็ใส่ตามที่มันมีนะ แล้วเราก็ เนี่ยผักที่ป้าซาที่ใส่ไว้ละเนี่ย อันนี้น้ำพริกที่ตำแล้วเนาะ มันจะมี แต่ป้าจะใส่แคบหมู อันนี้นะ เนี่ยน้ำฮ้าที่เขาต้มแล้ว เอามายำ ยำด้วยกันฮะ กลนกลนไปกลนมาให้มันยมเนอะ ถ้าไข่มักไอ้บะเขือส้มก็ใส่บะเขือส้มเนี่ย แต่ประเดี๋ยวนี้หน้ามันเป็นหน้าบะกอกนะ โอ้บะกอกนักเฮ้ย ใส่บะกอกลงไป บะกอกมันจะหวานเนาะ เนี่ยป้าจะบีบเอาบะกอกใส่ ใส่บะกอกลงไปกลน กลนไปเรื่อยๆให้มันยมเนาะ ถ้ามันยมแล้วมันอ่อนมันลำเนี่ย บะกอกไผมักส้มก็ใส่หลายๆแก่นไผบ่มักก็ใส่แก่นสองแก่นปอ มันส้ม แล้วก็เอา บีบใส่ลงไป ป้าใส่สองแก่น เนี่ยกินบ้าน เนี่ยหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะสับแคบหมูใส่ ใส่น้ำฮ้าลงไปหมอกมันคลุกคลิกนี่เนาะหมอกมัน น้อยๆหมอกมัน มาแห้ง โกนไปเรื่อยๆ โกนไปโกนไปเอาจนมันยม ถ้ามันยมแล้วก็เดี๋ยวก็ เนี่ยอันนี้ป้าใส่หอมหัวใหญ่หอมหวานนั่นนะ ใส่แล้วมันลำเนอะหอมหวานนี่นะป้ามักเลย เนี่ย ใส่แล้วก็โกนโกนโกน ให้มันเข้ากันเนาะ เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวก็ สับแคบหมู ใส่แคบหมูลง ใส่แคบหมูก็ได้ใส่ปลาก็ได้อย่างน้ำพริกป่านะคะมีปลาก็ตำด้วยน้ำพริกฮะ ตำตำแล้วก็เอาอัน มาเตียวกับมากวนกับผักซ่าเนี่ย ผักนี่ใจสปะ ถ้าเรามีหลายอย่างก็ใส่หลายอย่าง ใส่หอมป้อมต้นหอมเห็นหน่อย ใส่ ถ้ามีผักอันนั้น อะหยังเปิ้นฮ้องอะ ผักขี้ติ้วเนาะ มันหอมดีถ้ามีนะ ผักกาดน้อย ผักข้าวตอง เก็บใส่ไป ผักอะหยังเปิ้นฮ้องอะ ปูหญ้าอะหยังตี้มันมีตี้เปิ้นเอามาใส่กั๋นนะ เนี่ย แล้วเฮาก็สับแคบหมูใส่ เป๋นส้าผักเหนือเฮาเนาะเจ้า